ทีครับเครื่องกระหึ่มแล้วเครื่องกระหึ่มแล้ว ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ด ออกไปแล้วครับ เอาละครับมาเห็นหมายเลขหนึ่งเทอร์โบเทอร์โบมาก่อนเลยครับสีเหลืองๆค่อมวงนอกสีเหลืองเสียบในเอาละครับเห็นแล้วครับตอนนี้เอาละครับเอาละครับโอ้
วัฒนกัลยามาด้วย
ยโอ้ยวัฒนะมาเกือบไปวัฒนะกัลยาครับโอ้ยเกี่ยวกันไม่มีใครเป็นอะไรครับ โอ้โหเอาละครับติดขึ้นมาแล้ว
โอ้โห ลอยกันขึ้นไปเลย
โอ้โหสอยกันเป็นคันๆสอยกันเป็นคันๆ เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่าเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์นะตามมาด้วยหมายเลข ยี่สิบเอ็ดครับตอนนี้
ขอบคุณสมาคมกีฬาจังหวัด สงขลาด้วยนะครับจังหวัดสงขลาด้วย
สมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาแหมก็บอกแล้วไม่ เอาละครับตอนนี้เรามาดูกันต่อนะครับตอนนี้เรายังมองไม่เห็นนักบิดแดนอาทิตย์อุทัยครับเห็นแต่ไทยล้วนๆเลยนำยาวเลย
ใช่ใช่
อ่า
อันดับที่หนึ่งนะเทอร์โบครับอานนท์ฤทธิ์
อ้าวเรียบร้อยพรเทพเฮ้ยไม่ใช่โคศกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> นักแข่งนะพรเทพย้ำสุบัว
และที่
นอนยาวอ้าวเทอร์โบยาวมาเลยครับ
และที่สองล่ะ
อานนท์เทพผลิตครับ
จักรีสุขศรีไพศาล
ที่สองอ้าวไม่ใช่ครับ
จักรีสุขศรีไพศาล ตามด้วยวัฒนกัลยา นี่ไล่กันมาตัดติดครับไอ้แรงลิงล่างยักษ์มาแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ ที่แน่ๆตอนนี้ เอาละครับเทอร์โบนำครับ เรามาดูตำแหน่งที่สอง
ที่สองนะเบอร์สิบครับ
เป็นเทนครับจักริดสุขศรีไพศาล
และอันดับสามเบอร์ยี่สิบสอง
วัฒนกัลยาครับที่สี่ธนรัตน์เพ็ญจันทร์
เอาอันดับที่ห้า
ที่ห้าเป็นหมายเลข
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดชนิดบคำแดง
เอาละภควัฒน์ปานศรี
อ่า มองเห็นแล้วล่ะมองเห็นแล้วล่ะ
แล้วก็ยูตะอิเคกายา
โอ้ยอยู่ตาโดดสามเลยสามสามโอ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโดดสามสามเลย
อ้าวอ้าว
หัวใจจะวาย
ใจใช้ได้ใจใช้ได้
ใจใช้ได้แต่ความเร็วไม่มา
นี่ละ ถ้าพี่น้องประชาชนที่อยู่ทับกบและสะเดาทุกท่านเนี่ยรอชมรุ่นนี้รุ่นเดียวทีเดียว
มาไหม อ่า ท่านกำลังชมการแข่งขัน เอ็ม เอ็กซ์ ทู เอ ในการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross สองพันสิบสี่ ครับสนามแข่งรถบ้านทับกบอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับถ่ายทอดสดโดยจานส้ม ไอ พี เอ็ม ในช่อง Motorsport ที วี นะครับต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลานะครับบริษัท เอ พี Honda จำกัดและ Honda สะเดาอริยมอเตอร์ปตทจำกัดมหาชนครับวีระเบอร์คอร์ปอเรชั่นบุญรอดเทรดดิ้งล็อกสตาร์
อ๋อขายมาไฟกัน
เกียรติยศถ้วยรางวัลด้วย
ไม่รู้ว่าแฟนผมขายไอ้มาไฟอร่อยหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆตอนนี้เทอร์โบยาวแล้วอ่ะ
ยาวไหม
ยาวสิ
ไม่เท่าไหร่นะ
ฮอนด้าทั้งคู่เลยครับทั้ง
ไม่เท่าไหร่นะ
จักริดสุขศรีไพศาลด้วย
เออเบนเทนเข้ามาที่สองแล้ววัฒนะจะอยู่ที่สาม
วัฒนาที่สามธนรัตน์ที่สี่
เจ้าโบ๊ทที่สี
อ้าวแล้วชัยยันผมไปไหนเนี่ยน้องเหนาจะร้องไห้ดิแบบเนี้ย
่ อ่า นี่ภควัตปานศรีที่ห้า
เอาละคิตาอิ
เอ๊ะชัยยันวันนี้เป็นอะไรไปเอ่ย
เอาละ นั่นน่ะสิ
นะ
เออ
โอ้โหช็อตช็อตช็อต
ชัยยันไปไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยตายไว้กรีด
ช็อตช็อตช็อต
โอ้น้องเนาร้องไห้เลยนะแบบเนี้ยอ้าวใครอ่ะ
อ้าวมีเจ็บแล้ว
ใครวะ
โอ้ยชุดเดียวก็แฮนทิพพุงหรือเปล่าชนิดกหรือใครเนี่ยโอ้
ใคร อ๋อพรเทพ
พรเทพลายเบญจรงค์
ไม่ใช่พรเทพแย้มสีบัว
อะไรล่ะ โอ้โหแฮนทิพพุงไป้แล้ว
โอ เสียความรู้สึกจริงๆเลย
โอ้โห เมื่อวานกิน
<laughs> จะเอาเป็นเราอยู่เรื่อยโอ้โหดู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 เขาโดดดูเขาโดด
เมื่อวานเป็นดี ไปไงสวยงามไหม
มานี่ได้กล้องจับโอ้โห โดดกันแบบ สุดๆเลยนะ เอ็มเอ็กซ์
และ
ทู เอ เนี่ย
และจานส้ม ไอ พี เอ็ม เล่นจับภาพสุดๆยอดทีเดียว
อ่ามาเห็นเทอร์โบยาวมาเลยครับทีแรกเมื่อวานดูจากการซ้อมนี่แบบบอกว่าชัยยันนี่ตัวเต็งนะ
ใช่ไหม
อ่าดูเทอร์โบแบบเหมือนจะขี่แบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
พลิกโผไปเลยนะ
อ่าแต่ไม่แน่เพราะว่าการแข่งขันของเรายี่สิบนาทีเลยนะ
โอ้โห
อ่ายี่สิบนาทีกับอีกสองรอบ
ยี่สิบนาทีบวกอีกสองรอบสนาม
ใช่ เรามาดูครับตอนนี้ ยังเป็นโอ้โหที่สามวัฒนะไล่บี้กันแล้วครับที่สามกับที่สี่ทั้งวัฒนะนะครับแล้วก็ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับตอนนี้ ไล่บี้ติดกันเข้ามาแล้ว
ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาโดนทีมงานของหลังๆโดนมาด้วยนะครับห้าสิบสามขึ้นมาแล้วอรุณกุลปิงโบจากจังหวัดปราจีนบุรี
เอาละ อ่า
บ้านใกล้เรือนเคียงกันเลยทีเดียว
เอาละที่สี่ที่ห้ามองเห็นเอาแล้วฝนมาแล้ว
เอาแล้ว โอ้
เอาละครับสัญญาณการถ่ายทอดสดถ้าหากว่าเกิดทำให้
ถ้ามี
เกิดเหตุการณ์
การถ่าย ถ่ายทอดสดไม่ได้
ขอล่มขอล่มไปที่กล้องหน่อยได้ไหมครับขอยืมหน่อยครับ
ขอลงไปที่กล้องหน่อยนะครับ
ขอโทษนะครับ ขอขอล่มไปที่กล้องขอยืมหน่อยนะครับขอโทษนะครับกราบขอขอบคุณมากครับมากครับเลย
ด่วนเลยครับด่วนด้วย
ครับ ท่านผู้ชมนะครับถ้าหากได้ยินเสียงนะครับขอร่มให้ที่กล้องด้วยนะครับขอร่มให้ที่กล้องด้วยเพื่อการถ่ายทอดสดจะได้
ใครมีร่ม
smooth นะครับ
ใครล่มใครอยู่ใกล้ทางกล้องนะครับกล้องของจานส้ม ไอ พี เอ็ม ยังไงก็
ส่งร่มให้หน่อยนะครับขอยืมหน่อยหนึ่งคันนะครับกล้องนะครับที่กล้อง
ส่งร่มให้หน่อยครับ
อ่าไม่น่าเชื่อนะอยู่ดีๆฝนตกครับน้ำมัน อ่า เอาแล้วครับตอนนี้
สัญญาณเรา
ที่หนึ่งนี่เทอร์โบ
สัญญาณเรายังมาอยู่นะครับยังรับได้
อ่ายังรับได้อยู่ครับสัญญาณยังรับได้อยู่ตอนนี้ต้องบอกว่าส่งได้สัญญาณส่งได้อยู่นะครับ เอาแล้วครับตอนนี้เอาละเอาละ อ่าตอนนี้มองไม่เห็นแล้วครับ มองเห็นว่าที่หนึ่งตอนนี้เทอร์โบยังคงอยู่ครับสนามลื่นครับต้องบอกว่าตอนนี้อ่าหยุดแล้วน้ำมันฝนหยุดแล้ว
เอาละ
อ๋อเขาเห็นว่าฝุ่นเยอะ
อ๋อ
อ่าปิดปิดปิดประปาปิดประปา
พรมมาให้หน่อยนึง
อ่าผมมาให้หน่อยหนึ่งฝนเยอะ
โอ้โหมีลื่นแล้วเอาละตำแหน่งจะเริ่มเปลี่ยนกันละ
เอาเอาลงมาอีกแล้วน้ำมันฝนมาอีกแล้ว
ลงอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
เอามาอีกแล้ว เมื่อกี้หยุดไปแล้วมาอีกแล้วแหมช่างเอสนี่ลุ้นเลยนะลุ้นหน้าดูเลยนะ เอาละครับฝนตกก็ทำให้ฝุ่นน้อยไปหน่อยแล้วครับฝุ่นน้อยลงครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับในขณะนี้ยังเป็นเทอร์โบอานนท์เทพลิปครับมาไม่น่าเชื่อนะครับว่าเทอร์โบนี่จากการซ้อมเมื่อวานนี้หลายๆฝ่ายนะกูรูนี่บอกว่าวันนี้รู้สึกว่าตัวเต็งจะเป็นชัยยันลมพันธ์นะครับ แม่แต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนหมดเลยนะครับเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนเลยครับกลับกลายเป็นเทอร์โบนำมายาวๆหล่อมาเลยครับ เอาละครับตามด้วยเบนเทนครับกิจสุขศรีไพศาลวัฒนกัลยาที่สามธนรัตน์เพ็ญจันทร์ที่สี่ชัยอารมณ์พันธ์ที่ห้า ที่หกเป็นคิตาอิที่เจ็ดเป็นยูตาอิเคกายะอ่าเลียงมาครับตัวเต็งๆทั้งนั้น ต้องบอกว่าตัวเต็งๆทั้งนั้นครับ เอาละครับไล่ไปเรื่อยๆครับตอนนี้
เมื่อสัก
แล้วก็อรุณกรุงพินปนหมายเลขห้าสิบสองแล้วก็โอ้โหฝนกันนำจริงๆครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับอยู่ดีๆฝนลงมาแล้วเอาขยับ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 เกลือขยับทีวีผมนิดนึงครับแหมท่านผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีเหตุการณ์ธรรมชาติก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็เป็นธรรมดาครับเราไม่ได้คิดว่าจะลงนะฮะแต่ว่าลงมาแล้วนะครับตอนนี้การถ่ายทอดของเรายังผ่านไปอยู่นะครับ เรายังมีการถ่ายทอดนี่ครับอ้าวกล้องของเราจับให้ดูเลยครับว่าฝนลงมาเราก็ยังทำการแข่งขันกันอยู่นะครับณขณะนี้
โอ้โหแล้วก็ลื่นด้วยเมื่อสักครู่ยังขี่ดินเหนียวเหนียวฝุ่นกระจายอยู่เลยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละขี่ในสายฝนกันเลยแต่นักแข่งของเราก็มีโอกาสทำการแข่งขันกันได้และยังทำการถ่ายทอดสดกันอยู่ครับตอนนี้ยังนำครับเทอร์โบอานนท์เทวฤทธิ์ยังอยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมตามด้วยไอ้หนุ่มร่างยักษ์ประกาศสิทธิ์สุขศรีไพศาลและตามด้วยที่สามวัฒนกัลยาครับขึ้นมาตาม
ส่วนที่สี่เปลี่ยนแล้วนะครับจากธนรัตน์เพ็ญจันทร์ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะมัน
มาเป็น
อ่ามาเป็นอ้าวธนรัตน์เพ็ญจันทร์ยังอยู่ครับธนรัตน์เพ็ญจันทร์ยังอยู่อยู่ไหมอ้าวเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น
ชัยลมพันธ์ครับ
ชัยยันลมพันธ์ครับแล้วก็คีตาอีแล้วก็ธนรัตน์เพ็ญจันทร์แล้วก็ตามด้วยยูตาครับ
ชัยลม ยูตาอิเคกายา
ที่เจ็ด อ่ายูตาเรามาดูที่แปดครับน้ำมันเอาลงกดพินโปนครับหมายเลขห้าสิบสามอรุณกรุงพินโปน
และก็พงษ์พัฒน์สุนทรวาทครับ
พงษ์พัฒน์สุนทรวาทเลียงมาตามลำดับเลยครับ โอ้โหตอนนี้หมอฝนกันนำลงมานะครับโอ้โห พี่เลี้ยงนี่เกาะเข้าล่มครับแกะเข้าล่มกันใหญ่เลย
ตอนนี้ยังทำการแข่งขันกันอยู่ครับเวลายังล่วงเลยไปนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
อ่าตอนนี้ถ้าแว่นนี่ก็พี่เลี้ยงเก็บไว้ให้นักแข่งด้วยนะครับถ้านักแข่งถอดแว่นออกนี่อ้าวเรียบร้อย
ไปแล้ว
เรียบร้อยเราขอภาคสดกันเลยนะครับกล้องก็บันทึกกันไปแล้วครับ
เอาสด เอาไม่บันทึกภาพแล้ววันนี้เราใส่กันให้เต็มที่ไปเลยไม่ต้องอัดกันแล้ว
เขาอัดเทปอยู่ อัดเทปไว้อยู่ครับ
คุณแล้วกันหลุดแล้ว
เขาอัดเทปไว้อยู่โอ้โห
ออกอัดเทป
ไฟมันช็อตจากข้างล่างนะน้ำมัน
อัดเทป อัดเทปอยู่เหรอ
ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้การแข่งขันผ่านไปแล้ว
เหลืออีกสิบห้านาทีผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะครับ ให้ตัดให้ไปเหลือสิบห้านาทีบวกอีกสองรอบสนามนะครับ อาภาพมาอีกแล้วตุ๊ตู่ภาพมาอีกแล้วเร็วๆตุ๊ตู่เร็วภาพมาแล้วเร็วกันขี่กันเสด็จสนาวสนาวลวกจบต้มยอมต้นขอทองเลย
โอ้ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเหตุการณ์ธรรมชาติเราห้ามกันไม่ได้อยู่ๆฝนตกครับยังอยู่ครบกันทุกคนครับทุกคนก็ยังขี่อ่าเมื่อ เอาละครับฝนเบาลงแล้วนะครับแต่ว่านักแข่งก็ยังขี่อยู่ครับโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าเทอร์โบยังเหนียวแน่นครับยังเหนียวแน่น
เราตัดไปอยู่สิบห้านาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับเราตัดเหลือแค่นั้นเลยนะครับ
อ้าวชัยยันลมพันยังอยู่เหมือนกันครับทุกคนยังอยู่ครับมายังสู้กันสุดๆฝนตกแล้วก็หยุดแล้วก็ยังอยู่ครับมาเอาแล้วครับตอนนี้ใครใส่ยางซอฟไว้ก็ได้เปรียบละ
ได้เปรียบละ
อ่าทุกคนไม่มีใครเตรียมหรอก
ใช่
อ่าทุกคนบอกว่าเอาเอาเอาแบบยาง hard อย่างเดียวเลย
เห็นดินแนวเหนียวเหนียวอย่างนี้
อ้าวหยุดอีกแล้วฝนหยุดอีกแล้วนะมัน ตกมาให้พอรำคาญใจ
มามา อ๋อเขาเรียกเป็นฝนขั้น
ฝนขั้น
มาปิดปิดปล่อย
อ่าเราไม่เลยไม่รู้เลยตอนนี้ใครเนี่ย
ๆฮะ
ตอนนี้
เรา
ใครที่สี่ที่ห้าเนี่ย
โอ้โหแล้วท่านผู้ชมก็ไม่ขยับกันเลยอ่ะ
อ้าวยังอยู่ครับชัยอารมณ์พันธ์ยังอยู่
ท่านผู้ชมก็ไม่ขยับกันเลยถึงฝนจะตกแดดจะออกยังไงยังอยู่ที่เดิมเพราะขยับที่นั้นที่หายแน่นอนครับ
อ่า ไหนอ่ะ
อะไรล่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่ขยับเลยท่านผู้ชมอ่ะ
เอาแล้วตอนนี้ไม่โดนแล้วตายเนินกันใหญ่แล้วทีนี้
โดดเข้าไปสิ
ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ก็ยังอยู่ละ
โอ้แล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างนี้
เอา ยังเห็นคิตาอีไล่อยู่ละ คิตาอียังไล่อยู่เลย
โอ้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างนี้ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังด้านเห็นไหม โอ้โห
โอ้พงพัฒน์สุนทรวาทล่วงไปแล้ว ไม่ใช่น้องโบ๊ท
ธนรัตน์เพ็ญจันทร์
ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ล้มลงไปเลย
เจ็ดสิบเอ็ด
มานึกว่าเจ้าไอ้นั่นแหมเห็นเลขหนึ่งแวบ นึกว่าพงพัฒน์สุนทรวาทที่แท้
โอ้ลื่นมากทีเดียว
น่าเป็นน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทลุกขึ้นมาได้อยู่นะครับไปต่อครับ
ลื่นมากทีเดียวนะครับ
ลื่นครับลื่นฝนหยุดแล้วนะมัน
ลื่นลื่นไม่พอแถมเหนียวด้วย
อ่า
ตกมาเถอะตกมาเหอะ
ใช่ไหม
ตกมาเลย
เอาละตอนนี้ยูตะถอดแว่นแล้วอ่ะ เอาละไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วล่ะเทอร์โบน็อกรอบ โอ้โหน็อกรอบยูตะเลยอ่ะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ที่สองเบนเทนครับแล้วก็ตามมาด้วยพัฒนากัลยาที่สามครับ
อ่า อ่า
อ้าวชัยยันลมพันมาแล้วอ่ะ มาแล้วนะ
มาแล้ว เอา
มาแล้วที่สี่แล้วชัยยัน
ไม่ใช่ วัฒนาที่สาม
ไอ้กชัยยันที่สี่ไง
ชัยยันที่สี่
นี่ที่ห้านี่เบอร์ร้อยอ่ะ
เบนเทนยังอยู่ที่สองคิตาอิที่ห้า
อ่า
อ่าเทที่หกอ่ะ ที่หกไผวะ
อ้าวชัยยันแสงวัฒนะไปแล้วไหมนะ ยังยังยัง
ที่หกหมายเลขห้าสิบสองอลงอรุณกรุงพินโปนอลง อลงกฎพินโปนครับ กล้องของเรายังจับไปที่
เดี๋ยว
เอาละครับ
วันนี้ใครทัน
วัฒนากัลยากับชัยลมพันธ์
อ้าวคู่กันมาเลย
ตอนนี้ยังบี้ติดกันอยู่ครับ
โอ้โหโดดมาคู่
เอาละที่ยังที่สองแล้วขึ้นแล้วขึ้นวัฒนาไปเรียบร้อย ขึ้นไปเป็นที่สามแล้วสำหรับชัยลมพันธ์
ขึ้นจนได้
อ่าขึ้นจนได้เหลือลาย
ชัยยันก็อยู่
ลายต่อไปเป็นใครนี่นี่นี่อยู่ตาไปไม่เป็นเลยครับเจอโคลนเข้าไปบอกโอ้ไม่ชอบ
ชัยยันลมพันธ์นี่ก็อยู่จันทบุรีก็สนัดสไลด์นะสไลด์เก่ง
ใช่ไหม ใช่ไหม
แถวนั้นก็สี่สไลด์สไลด์กันเยอะ
โอ้โหแหม่สนามโคลนนี่ทำเอาการขับขี่นี่เปลี่ยนไปหมดเลยครับ
ใช่
นักบิดไทยนี่ได้เปรียบเลย นักบิดไทยนี่ยาวเลยครับถนัดถนัดเจอลื่นๆนี่ถนัดครับ เอาละ ตอนนี้
ในภาพ โอ้โหภาพประจับกองโอ้ยกล้องใสเลยไหมใสสวยเลยนะ
วัฒนกัลยายังอยู่ที่สี่ครับ เหลืออีกสิบสามนาทีครับ การแข่งขันผ่านไปแล้ว
สิบสามนาที
สิบสามนาทีครับ
เหลืออีกสองนาทีกับอีกสองรอบสนามครับ
อ่า เอาละตอนนี้ยังเห็นเบนเทนอยู่ตำแหน่งที่สองนะครับ โอ้โหวันนี้ฮอนด้าทั้งคู่เลยนะครับฉีกนำขึ้นมาแม้กระทั่งฝนตกก็การขับขี่ก็ไม่ไม่มีเพี้ยนเลยนะครับต้องขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับเครื่องดื่มสิงห์ พี ที ที ลูบิแคนมอเตอร์สปอร์ตทีวียางรถจักรยานยนต์วิลเลเปอร์โชคอัพแกสซี่เกียรติยศถ้วยรางวัลนะครับพร้อมกับต้องขอบคุณในส่วนของ
สมาคมกีฬาของจังหวัดสงขลาด้วย
ครับและการกีฬาประเทศไทยนะครับสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย
ท็อปเกียร์กรุ๊ปน้ำดื่มล็อกสตาร์
ล็อกสตาร์
ขอบคุณมาก
เอาละครับตอนนี้เรามาชมกันต่อนะครับมอเตอร์สปอร์ตทีวียังถ่ายทอดสดนะครับสัญญาณขาดหายในช่วงฝนลงมาแรงนะครับถ่ายทอดสดช่อง
มันมาก
หกสิบแปด มอเตอร์สปอร์ตทีวี
ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆทีเดียวที่อยู่ละแวกใกล้เคียง
เทอร์โบยังนำอยู่ครับรอมาเลยทีเดียวครับทีละสองครับไม่ต้องสาม รอมาเลยตามมาด้วย รู้สึกว่าธนรัตน์เพ็ญจันทร์นี่จะคนละรอบกันนะครับ
จะถูกนอกรอบ
เป็นเบนเทนนะครับหมายเลขสิบอยู่ตำแหน่งที่สองส่วนที่สามคันนี้ครับ
เบอร์สิบ ใช้ยันลบ
เอาแล้วน้องหนาวยิ้มแล้ว น้องน้องหนาวกับน้องพลอยที่บ้านยิ้มแล้วอ่ะ
ยิ้มแล้วใช่ไหม
ยิ้มแล้วมาที่สามแล้ว
มาที่สามแล้วอ่ะไม่เป็นไร
อ่ามาแล้วครับหมายเลขสามสิบเอ็ดขวัญใจน้องหนาว มาแล้วครับยาน้ำระดมพลครับ
<laughs> โอ้โห รุนแรงนะยาน้ำระดมพลเนี่ย
โอ้โหสุดๆอ่ะ
รุนแรงจริงๆใคร
มาแล้วน้ำมันน้ำมัน เบนเทนจะเป็นไงน่ะ
ไหนอ่ะ
มาแล้วอ่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วเหรอ
มาแล้วดิชัยยันไล่ติดมาแล้ว
น้องหนาวหนาวแล้วน้องหนาว
เอาแล้วน้องหนาวน้องหนาวหนาวได้ไงอ่ะน้องหนาวบอกยิ้มเนี่ยเอาแล้วติดเข้ามาแล้วติดเบอร์สิบเข้ามาแล้วเอาละเอาละชัยยันลมพันครับไล่กวดเข้ามาแล้วครับกับตำแหน่งที่สองอยู่ข้างหน้าแล้ว
ยิ่งใหญ่ใช่
ไม่ต้องพูดถึงเทอร์โบตอนนี้ยาวไปแล้วนะครับ
ยาวไปแล้ว
ไทยันลมพันมาแล้วครับติดเข้ามาแล้วครับหมายเลขสิบเริ่มหันแล้วครับเริ่มหันมองแล้วครับเบนเทนเริ่มหันมองแล้ว โอ้โหนี่อุตส่าห์ไปได้แชมป์นะแชมป์เอเชียมาเลยนะสำหรับหมายเลขสิบเนี่ยโอ้โห
เป็นเทนนะนะ
โดดสุดๆเลยอ่ะน้ำมันดูสิมาเอาเข้าในด้วยเสียบเรียบร้อยเรียบไหมเรียบร้อยไหมโอ้ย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 โอ้มีมีเป๋มีเป๋เอาอยู่เอาอยู
เอาอยู่ ยัง่เอาอยู่
เออยังเอาอยู่น้องพลอยว่าไง
ยังเอาอยู่
เออ โอ้ยน้องหนาวยิ้มเลย
ยิ้มเนาะ
อ่า
น้องนาวก็ยังชมอยู่
ใช่น้องหนาวชมอยู่อยู่ที่จันทบุรีไม่ได้มาด้วยบอกมันไกล
ใช่ มาแต่คุณปู่
ไว้บ้านโป่งแล้วกัน
มาแต่คุณปู่
จริงเด็กโอ้ย
โอ้ยเป็นเทนสะดุด
มาเป็นเทนนะเกือบเสียจังหวะไปนะครับอีกสองรอบครับกรรมการลดรอบลงแล้วนะครับ ลดเวลาลงด้วยฝนตกนะครับเหลืออีกสองรอบการแข่งขันครับ
เตรียมน้ำไว้ได้เลยนะสำหรับพี่เลี้ยงเตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับเตรียมน้ำไว้ล้างหน้าล้างตาและดื่มกินด้วยเตรียมไว้เลยนะครับวันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเสร็จจากนี้เราจะเดินทางไปกันที่จังหวัดราชบุรีครับบ้านโป่งนะครับและจะย้อนรอยถอยหลังมา
ในวันที่หนึ่ง ในวันที่หนึ่ง
ครับวันที่หนึ่งที่
มิถุนายน
บ้านโป่งราชบุรี
แล้วจะมาที่
ของ สจ
สัญญาสิงห์อยู่
ใช่ไปเจอกันที่นั่น
ท่านสจเล็กสัญญาสิงห์อยู่ก็รออยู่
อ่ะขอบคุณป๋าเกียรติป๋าโคกด้วยนะครับ
เอาแล้วครับ อ่า
จิตเมืองนนท์ด้วยนะครับ
ทางป๋าโคกจิตเมืองนนท์และป๋าเจ๋งด้วย
ครับป๋าเจ๋งด้วยเจ๊หมูด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้าด้วย
ครับขอบคุณมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณวีลับเบอร์ โชคอัพแกสซี่
ขอบคุณอีกครับ
เครื่องดื่มสิงห์
ขอบคุณครับ
เกียรติยศถ้วยรางวัล
ขอบคุณครับ
อ่าแน่นอนที่สุดครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
อ้าวบางยาล่ะ
อ่าบางยา ซี อาร์ เอฟ ของเรา
พันธการมาโบ
มามุ
หายเหนื่อยเลย
พันธการมามุ
เออมามุก็ได้
แล้วก็ขอบคุณชมรมทัพกบ สองพัน ด้วย
ทุกคนเลย
นะครับเพราะขอบคุณท่านผู้มีเกียรติวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
รอบสุดท้ายของเราก็อีกไม่กี่เมตรแล้ว
ครับ
ธงหมากรุกก็เตรียมยกแล้ว
เอาแล้ววัฒนะไล่เบนเทนอีกแล้ว
และตอนนี้ก็จะ รอบสุดท้ายอ๋อแว่นทิ้งเงินเกลื่อนกาดนะรอบสุดท้ายแล้วนะครับอีกไม่กี่เมตรแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วอีกไม่กี่เมตรแล้ว
อ้าว
อ้าว
วัฒนะแซงไหมวัฒนะแซงเบนเทน
วัฒนาแซงไหม
วัฒนะแซงเบนเทนขึ้นไปแล้ว
แซงไหม
แซงไปแล้ว
แซงไปแล้ว ที่หนึ่งที่สองตอนนี้ที่สองเป็นชัยยันที่สามเป็น
เอาแล้วนี่นอกในไปแล้ว
เอาแล้ววัฒนะแซงไปไหมแซงเป็นเทนไหม
แซงแล้ว
เรียบร้อยโรงเรียน โอ้โหเป็นเทนนี่พอฝนตกแล้วเลื้อยเป็นงูเลยนะ
ไม่ได้ใช้กำลังเยอะ
ใช้กำลังเยอะ
ครับว่าต้องเก่งจริงๆเนี่ยถ้าไม่เก่งไม่ไม่ประสบความสำเร็จนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม อ่าเอาละ
พอยิ่งลื่นยิ่งเก่ง
ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ชัยยันก็คงจะที่สองแล้วล่ะเพราะเหลืออีกรอบสุดท้ายด้วย นะครับ ตอนนี้มอเตอร์สปอร์ตทีวียังถ่ายทอดสด จากสนามแข่งรถบ้านทับโกบนะครับในรายการ FMSCT Thailand Supercross สองพันสิบสี่ นะครับเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สี่นะครับบรรยากาศธรรมชาติทำให้เปลี่ยนนะครับการขับขี่เปลี่ยนไปหลายคนเลยยูตานี่จากโดดสามนี่โดดไม่ได้เลยนะครับส่วนคิตาอีนี่ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่ห้าหรือเปล่า อ่าตอนนี้ไม่สามารถเช็ครอบได้นะครับมาแล้วนี่ไงคิตาอีแซงมาแล้วพูดไม่ทันขาดคำขึ้นมาที่สามขึ้นมาที่สามเอาได้ไหมคิตาอีเอาที่สามไหมเอาไหมล่ะนี่ขนาดซ้อมวันซ้อมนี่เจ็บนะครับตีลังกาเข้ามาแล้วครับสำหรับเทอร์โบ